สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและวัยรุ่นทั้งหลาย ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ทำคลิป devlog ต่อ ผมตัดใจไว้แล้วนะเนี่ยนึกว่าระบบออนไลน์จะไม่ทำงานซะอีก ถ้าใครงงแล้วก็เดี๋ยวผมจะย้อนความให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เนื่องจากที่ผมได้อัปเดตเกม RUN BOI RUN ในคลิปที่แล้วไป ผมประสบปัญหาอะไรบางอย่างทำให้ระบบเติมตังค์ระบบดูโฆษณา มันไม่ทำงาน ผมจึงเตรียมใจที่จะหยุดพัฒนาต่อ มีรุ่นน้องที่รู้จักอยู่คนหนึ่งเขาได้ช่วยผมแก้ปัญหานี้ เอาจริงๆปัญหามันโง่มากเลยนะแบบเล็กน้อยมากๆ ได้แล้วทุกอย่างก็ทำงานได้ตามที่ผมหวังไว้
Nice.
เขาก็เป็น game developer เหมือนกันนะฮะ ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อคนอยากติดตามเขานะฮะ ผมเกริ่นมาสนานไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูฟีเจอร์ใหม่ดีกว่าว่าผมใส่เข้าไป แต่ไม่ใช่เพียงแค่มีฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา ผมนั้นได้พยายามแก้บั๊กต่างๆ ที่มีคนพบเจอพบเห็น หรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้น ฟีเจอร์แรกที่พูดถึงกันก็คือระบบ Leaderboard นะฮะ คือเกมผมเนี่ยมันยังไม่มีแคมเปญเนาะหรือพูดได้คือมันยังไม่มี Story Mode ทำให้เป็นเกมที่มันวิ่งแบบไปเรื่อยๆ โดยไร้จุดหมาย ถ้าวิ่งเงียบๆคนเดียวเนี่ยมันอาจจะเหงาเนาะผมจึงคิดว่าถ้ามี leaderboard เนี่ยมันจะสร้างแรงจูงใจให้คนเล่นต่อเรื่อยๆ อย่างน้อยก็เอาคะแนนไปอวดกันอะไรประมาณนี้ ใครอยากโชว์เทพแล้วก็เชิญตามสบายฮะ ได้มีชื่อไปประดับด้านบนสุดเลยนะฮะ โดยแต่ละด่านก็จะมีการเก็บคะแนน leaderboard แยกกันไปนะครับ ซึ่งมันก็จะโยงถึงเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าผมปรับปรุงระบบการเก็บเหรียญใหม่ การ spawn เหรียญใหม่ทำให้ใน patch ใหม่นี้คะแนนมันจะเฟ้อขึ้นพอสมควรรวมถึงตัวเงินด้วยที่เฟ้อ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เนื่องจากว่าใน patch ก่อนเนี่ย คนที่เล่นเก่งๆวิ่งไปทางหลังเนี่ย มันไม่มีแรงจูงใจที่จะไปต่อ เพราะว่าจำนวนเหรียญที่เก็บได้ มันมีมูลค่าเท่ากับคนที่เริ่มเล่นใหม่ ตอนแรกก็คือเหรียญทอง1เหรียญมีค่าเท่ากันหมด ซึ่งผมมองว่าผมอยากจะให้รางวัลคนที่เล่นไปหลังๆเนี่ยรู้สึกว่ามันมี achievement มีการ earn อะไรเป็นพิเศษ ผมจึงตัดสินใจให้มันมีเหรียญหลายค่า อย่างเช่น เราเริ่มมาเนี่ยตอนนี้เราเก็บเหรียญเป็นเหรียญทองแดงก่อนนะฮะก็คือ1แต้มเหมือนเดิม พอเป็นเหรียญเงินก็จะมี2แต้ม สุดท้ายก็คือเหรียญทองก็จะเป็น3แต้ม โดยตัวเหรียญเนี่ยจะมีการอัปเกรดพัฒนาระดับมากขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งเราเล่นนานไปนานไปนะฮะ จนสุดท้ายเนี่ยถ้าใครเล่นไปจนถึงความยากระดับสูงสุดทั้งแบบนั้นก็จะกลายเป็นเหรียญทองนะฮะ ก็คือช่วงเก็บเกี่ยวรวยเละเลยทีเดียว ไม่ใช่เพียงแค่ว่ามีเหรียญทอง spawn ขึ้นมาทำให้คะแนนเฟ้ออย่างเดียวนะฮะ ผมได้เขียนให้มีการ spawn เหรียญมากกว่า1เส้น คือตอนนี้ patch เดิมเนี่ยเราสามารถเก็บเหรียญได้แค่เส้นเดียวใช่ไหม แต่ตอนนี้เหรียญนั้นมีโอกาส spawn ได้มากกว่า1เลน เพิ่ม option เพิ่มความหลากหลายให้เราเลือกเดินได้มากขึ้นนะครับ และมันมีอยู่เหตุผลหนึ่งว่าทำไมผมถึงเขียนให้เหรียญมา spawn ขึ้น2เส้น เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง ต่อมาสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือระบบเติมตังค์นั่นเอง คือผมอยากทดสอบไปเฉยว่าไอ้พวกเกมมือถือเนี่ยรายได้จากการเติมมันมากขนาดไหนเชียว
Okay, money!
ถ้าคุณเล่นวิ่งรอบเดียว 15 กว่านาที 20 นาที คุณก็ได้เงินหลักหมื่นสบายๆนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่อยาก invest เวลาอะไรก็สามารถเติมตังค์ได้ และเรื่องระบบเติมตังค์เนี่ย เนื่องจากปัญหาเงินเฟ้อขึ้นจากการอัพ patch ใหม่นิดนึง ไม่นิดอะผมจึงต้องเพิ่มเงินที่ได้จากการเติมเงินประมาณคูณ 2 คูณ 1.5 ซึ่งผมรู้ว่ามันไม่แฟร์สำหรับคนที่เติมเงินไปก่อนหน้านั้น ผมจึง คิด solution ไว้ว่าอย่างนี้ ใครที่เติมไปแล้วเนี่ยสามารถทักแชทผมมาทาง Discord หรือว่าทางเพจ Facebook ก็ได้ ผมก็จะให้โค้ดที่คุณเคยเติมนั้นกลับไปเติมอีกทบหนึ่งนะฮะแต่ถ้าพูดถึงรายได้แล้วก็มีอย่างนึงที่ผมอยากทดลองกันนะครับก็คือระบบโฆษณานั่นเองนะครับดูโฆษณาเพื่อได้รางวัลอันนี้ผมอยากลองมานานละเพราะว่าอยากรู้ไอ้เกมมือถือทุกเกมเลยเนี่ยที่ผมเล่นน่ะผมสงสัยว่าไอ้ที่ดูโฆษณากันเนี่ยมันมีรายได้ขนาดไหนเชียวก็เลยอยากลองดูเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละฮะตัว Unreal แบบ Original เนี่ยมันไม่ได้มีระบบโฆษณาที่ดูแล้วได้รางวัลผมจึงต้องซื้อ plugin เสริมราคาก็ 2,000 กว่านะแต่ว่าคนกระเป๋าแบนๆอย่างผมเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อตอนราคาเต็มหรอกฮะผมก็ต้องรอตอนที่มันลดราคาครึ่งหนึ่งก็เลยฉวยโอกาสซื้อมาแล้วทดลอง plugin ที่สามารถทำให้เราสร้างโฆษณาดูและได้รางวัลแก่ผู้ชมได้คือเดิมทีเนี่ยผมจะให้รางวัล Daily Login ก็คือเข้ามาปุ๊บได้เปิดกาชาฟรีครั้งหนึ่งต่อวันแต่อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ผมให้วันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเข้ามาเปิดกาชาได้ฟรี5ครั้งแต่ทุกครั้งต้องดูโฆษณา1ครั้งถึงจะเปิดได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือหลังจากคุณตายรอบแรกไปคุณใช้กาแฟแก้วหนึ่งในการช่วยชีวิตใช่ไหม
Another one.
ผมลองเพิ่มไปอีกอันหนึ่งก็คือถ้าคุณตายรอบ2เนี่ยผมใช้โอกาสคุณโฆษณาอีกสักรอบหนึ่งเพื่อช่วยชีวิตกลับมา
And another one.
แต่ก็ได้เลยฮะมันทำให้คะแนนนั้นค่อนข้างจะเฟ้อขึ้นเพราะว่าคุณเก็บเหรียญเนี่ยมากขึ้นสามารถมีชีวิตเพิ่มได้อีกตั้งชีวิตหนึ่ง leaderboard ตอนนี้ world record อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 แต้มผมว่าถ้า patch ใหม่ออกมาเนี่ยคะแนน world record คงแข่งกันหลักแสนแน่นอนและนอกจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เพิ่มระบบการซื้อเพลงเข้ามาด้วยคือพูดง่ายๆก็คือหลังจากที่เงินมันเฟ้อเนี่ยผมต้องหาที่ spend เงินให้มากขึ้นเพราะว่าคนมันจะรวยไวขึ้นแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนั้นเรียกร้องเข้ามาให้สามารถปิดมันได้นั่นก็คือ map โค้งหลายๆคนนั้นดูแล้วมึนหัวผมจึงคิดได้ก็คือเราสามารถมี option ปิดเปิด map โค้งได้นะครับเผื่อใครที่ทนดูแล้วมึนหัวคุณสามารถปิดแล้วมันจะกลายเป็นเส้นตรงธรรมดานะครับผม จากนั้นเนี่ยผมก็มาทดลองทำระบบเล่นเกมนี้แบบ landscape นะฮะคือผมแค่สงสัยเฉยๆว่ามันทำได้หรือเปล่าผมก็จึงทดลองทำดูโดยมันจะจับเซ็นเซอร์มือถือคุณเป็นหลักมันจะปรับเอียงนอนตั้งแบบ auto ให้เลยนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเพิ่มมาใหม่ก็คือไอเทม3ชิ้นเนื่องจากว่าตอนเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าไอเทมในเกมมันน้อยไปเพราะมันมีเพียงแค่ถุงเหรียญ50 coin มัฟฟินที่กินแล้วเป็นอมตะแล้วก็ดาวที่เอาไว้คูณแต้มเหรียญซึ่งผมว่ามันน้อยไปผมจึงเพิ่มมาอีก3อย่างนั่นก็คือ magnet อันนี้คือสิ่งที่มันควรจะมีในเกม Endless Runner ทุกเกมอะเนาะแต่ว่าตอนนั้นผมก็ลืมคิดไปบวกกับขี้เกียจเขียนด้วยและนี่เองก็คือเหตุผลที่ผมเขียนให้เหรียญมา spawn 2เส้นขึ้นไปนะฮะเพื่อให้ magnet มีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ไดนาไมต์นะครับไดนาไมต์เมื่อเก็บแล้วเนี่ยอุปสรรครอบๆตัวเรามันจะถูกทำลายแล้วกลายเป็นเงินนะฮะคือขั้นแรกๆมันจะค่อนข้างกากหน่อยเพราะว่ารัศมีการระเบิดมันจะเล็กมากๆแล้วก็ได้เงินน้อยแต่ถ้าอัพตันล่ะก็เป็นไอเทมที่ OP สุดๆเลยแหละเพราะว่ามันจะระเบิดสุด map แล้วทุกอย่างก็จะกลายเป็นถุงเงินเรียกได้ว่าเป็นไอเทม late game ไปแหละถ้าคุณมีตังอัพมันให้ตันนะ สุดท้ายก็คือหัวใจนะฮะ ใช่แล้วฮะ เกมนี้สามารถฮิวได้ โดยการสุ่มเกิดไอเทมแต่ละครั้งเนี่ย โอกาสเกิดหัวใจก็มี แต่น้อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลย ไอเทมที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยก็อัปเกรดได้นะครับยกเว้นหัวใจนะ แล้วก็เพิ่ม skin ใหม่ๆเข้าไปนะครับหรือให้พูดง่ายๆก็คือให้มีที่ผลาญเงินมากขึ้นเพราะคนมันรวยขึ้น อย่างแรกเลยก็คือ skin ที่ชนะการประกวดครบรอบ 1 ปีช่องนะครับ ก็คือ skin Pop Cat Boy นะฮะ ต่อมาก็คือ skin Chicken นะฮะ skin ไก่ เอาจริงๆผมอยากปั้น skin ไก่ตั้งแต่ patch แรกก็แหละ
ส่วนใหญ่แม่งอาจารย์แม่งก็อ่านออกสองตัววะ โอ้ย
ใจคอไม่ดีเลย
ไม่ต้องมีคำว่า anatomy ตามหลังเลยเว้ยไม่มีเลย
นาตาเมีย จากนั้นก็ skin วัวนะฮะวัวนม แล้วก็หมาปัก ผมจำได้ว่าเคยมีคน donate เข้ามาว่าอยากให้มี skin หมาปัก และตอนนั้นผมบอกว่าจะทำ และผมก็ไม่มีเวลาทำ ผมจึงนึกได้ทีหลัง หลังจากที่ปล่อยเกมไปแล้ว จึงกลับมาทำ skin หมาปักอีกรอบหนึ่งนะครับและสุดท้ายก็คือ skin Golden Boy นะฮะ เป็น skin หมาทองคำที่ทำเอาฮาเฉย เป็น skin แรกของเกมนี้ที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินนะฮะ เป็น skin ที่คุณจะสุ่มได้จากกาชาเท่านั้น โอกาสก็1ใน100นะฮะ หลังจากที่พูดถึงสิ่งที่เพิ่มมาใหม่แล้วเนี่ย มาดูกันซิว่าผมปรับปรุงอะไรเข้าไปบ้างในระบบทั้ง UI ทั้งกราฟิก หรือ gameplay balance อะไรต่างๆ ความยากมีเยอะพอสมควร อย่างแรกเลยก็คือปรับปรุง UI เกมฮะ เพื่อทำให้สีมันลงตัวมากขึ้น และให้มันดูเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิมในบางส่วนทำให้มัน support แบบแนวนอนด้วย อันนี้คือเหตุผลหลักที่ผมปรับปรุง UI นะฮะ และมีการเพิ่มหมอกเข้าไปผมว่าเดิมทีเนี่ยบรรยากาศเกมมันค่อนข้างแห้ง ผมจึงตัดสินใจเพิ่มหมอกเข้าไปให้ระยะทางไกลๆเนี่ยมันมีสีหมอกของแต่ละด่านเข้าไป เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเกม ให้ map มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนิดนึง และมีการปรับปรุงกราฟิกอย่างเช่น Material ท้องฟ้าก้อนเมฆเนี่ย ตอนแรกมันเป็นแค่ texture noise โง่ๆที่ผมแปะเข้าไป เพราะตอนนั้นขี้เกียจ ซึ่งผมเอามาเปลี่ยนให้มันเข้ากับ art style แบบการ์ตูนหรือ stylish มากขึ้น ที่คนเห็น texture ก้อนเมฆตอนเนี้ยผมไม่ได้วาดเองนะ คือผมเป็นคนที่ขี้เกียจมาก แล้วผมก็หาทางลัดทำให้มันใกล้เคียงกับ painting มากที่สุด ผมจึงแก้ปัญหาโดยการใช้ Blender นี่แหละ สร้างเมฆสามมิติแล้ว capture ภาพรอบๆตัวมัน แล้วก็ไปแปะเป็นก้อนเมฆอย่างที่คุณเห็นนั่นเอง แล้วก็ตัวมัฟฟินปัญหาตอน patch แรกนะก็คือมัฟฟินมันค่อนข้างไม่ปลอดภัยเวลามันใกล้จะหมด เพราะว่าความเร็วมันไวมากๆ และเราไม่สามารถที่จะหยุดทัน ผมจึงเปลี่ยนให้ช่วงท้ายๆเนี่ยก่อนที่มัฟฟินจะหายไปเนี่ยเราค่อยๆชะลอลง เพื่อให้เราปรับตัวก่อนที่มันจะหมดจริงๆ และไอเทมแต่ละชิ้นเวลาตัวละครเรามี buff เนี่ยตัวละครเราก็จะเรืองแสงเป็นสีสีไอเทมนั้นตาม UI ด้านล่างที่ผมปรับปรุงไป คือผมปรับ UI Special Item เนี่ยตอนแรกเป็นเส้นตรง ผมรู้สึกว่ามันเกะกะจอมากๆ ผมจึงเปลี่ยนให้มันเป็นวงกลม แล้วมันหมุนเป็นทวนเข็มนาฬิกาแทน รู้สึกสบายตาขึ้นเยอะ แล้วก็มีการ optimize ด่าน optimize ตัวละครต่างๆ คือเนื่องจากว่าตัวละครที่ผมปั้นตอนแรกสุดเนี่ย ตัว HappyBoi ตอนแรกที่ผมปั้นในหลายเดือนก่อน ตอนช่องยังใหม่ๆ คือผมปั้นเพื่อที่จะทำเป็น CG ประกอบ ไม่ได้เอามาทำเป็นเกมมือถือโดยเฉพาะ แล้วตอนที่ผมเอาโมเดลเนี้ยมาใช้ในเกมมือถือ ผมไม่ได้ลด polygon ลง ซึ่งตัวละครนี้ polygon มันค่อนข้างเยอะมากๆ เรียกได้ว่าโคตรกินเครื่องเลยแหละ ผมเพิ่งมาสังเกตได้ทีหลังนั่นแหละว่าตัวละครที่ผมปั้นทุกตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกินสเปคสำหรับมือถือที่ระดับกลางๆถึงล่าง ผมจึงตัดสินใจลด polygon ลงที่มันไม่จำเป็นนะให้เหลือแค่เท่าที่มือถือมันรับได้รวมถึงฉากต่างๆ มันจะมีบางจุดที่ใบไม้มันละเอียดเกินไปทำให้มันจะกินเครื่องมือถือบางเครื่อง ผมจึงตัดสินใจลดปริมาณใบไม้ลง คืออย่างน้อยเนี่ยเครื่องปานกลางก็คง run ได้ลื่นขึ้นเลยมั้ง แล้วก็มีการ rebalance difficulty ผมตัดสินใจ rebalance เกมใหม่ ให้มันแฟร์มากขึ้น ให้มันเข้าถึง casual มากขึ้น อย่างน้อยก็ช่วงแรกๆที่หลายๆคนผมเชื่อว่าสามารถเล่นผ่านไปได้ถึง phase 3แหละ แต่ช่วงหลังๆนั้นผมก็ทำให้มันยากแล้วก็ไวขึ้นนะ แต่ผมก็พยายามคงความแฟร์ไว้อยู่เท่าที่จะทำได้ตอนนี้ โดยหลังจากที่เราโดน damage เนี่ย ผมพยายามที่จะให้ตัวละครเรา slow ขึ้นสักแป๊บหนึ่งให้เราสามารถคิดทันว่าด้านหน้าจะหลบอะไร แล้วก็ช่วงท้ายๆนี้อาจจะพูดถึงการ fix bug ต่างๆ optimize เล็กๆน้อยๆนะฮะ อย่างเช่นปัญหาที่หลายๆคนอาจจะพูดถึง นั่นก็คือ jump pad เวลาโดดขึ้น jump pad เนี่ย ตอนโดดลงมาด้านล่างเนี่ย ผมไม่ได้มีการการันตีว่าคุณจะรอด 100%นะฮะ ถ้าคุณไม่ dash หรือว่ารีบกลิ้งลงไปทางอื่น คือถ้าโดดลงมาเฉยๆเนี่ย โอกาสรอดผมไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แต่ว่า patch นี้ผมได้แก้ไขให้ jump pad เนี่ย ผมการันตีว่าคุณรอดแน่นอนฮะ
100%.
95% อีก 5%ก็คือปืนใหญ่ที่อยู่ไกลๆอ่ะมีโอกาสยิงลูกปืนใหญ่มาตอนที่คุณลงมาพอดี แต่ส่วนมากก็รอดแหละครับ แล้วก็ระบบ control ฮะ ระบบ dash ที่มันไม่ consistent คือบางคนอาจจะกดไม่ติด บางคนก็ dash ติดบ้างไม่ติดบ้าง
ไอ้เชี่ยแดนหาพ่องอ
ผมพยายามที่จะปรับให้ระบบ control เปลี่ยนเลนให้มันไวขึ้น แล้วก็ dash ให้มันค่อนข้างแน่นอนขึ้น แล้วก็ระบบ map ไม่โหลด เห็นบางเครื่องเป็นก็คือเวลามีเส้นทางอยู่ใกล้ๆเนี่ย แต่ว่ามันดันไม่โหลดซะงั้น ผมไม่รู้ว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร แต่ผมคาดเดาว่ามันเกิดจากเทคนิค occlusion culling มันคือเทคนิคที่อะไรที่มันเราไม่เห็นเนี่ย engine มันจะปิดการ render ให้ auto ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมมือถือบางเครื่องมันเป็นเวลามี object อยู่ใกล้ๆมันไม่ render ซะงั้น ผมจึงปิดระบบ occlusion culling ไป ผมไม่รู้ว่ามือถือเครื่องที่เป็นนั้นจะแก้ไขได้หรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะหายแหละ ผมได้แก้ไขระบบกระโดดใหม่ คือเรียกได้ว่าเขียนใหม่เลยแหละ ผมทำให้ระบบการกระโดดเนี่ยมัน consistent มากขึ้น ไม่ได้อิงจากฟิสิกส์ คือเมื่อก่อน patch เก่าเนี่ยการกระโดดเนี่ยมันอิงจากฟิสิกส์จริงๆ แล้วก็แก้ไขบั๊กจุกจิกอีกมากมาย ซึ่งผมก็ไม่อยากลงรายละเอียดเยอะเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาว ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นการซ่อมแซมระบบให้มันคงที่balance ใหม่ให้มันเสถียรซะมากกว่า ย้ำนะครับว่าเวอร์ชันตอนนี้มันก็ยังไม่สมบูรณ์ ระบบต่างๆ ยังไม่ได้ optimize ดีพอสมควร บั๊กต่างๆอาจจะยังโผล่มา ถ้าเจอบั๊กแล้วก็สามารถ report ได้ใน Community Discord มันจะมี section bug report อยู่ ใครเจอบั๊กอะไรก็สามารถมา report ได้นะครับ ผมจะนำไปแก้ไขใน patch ต่อไป ผมมีแผนอีกมากมายนะฮะที่จะต่อเติมพัฒนาตัวเกมให้มันสมบูรณ์มากขึ้น เดี๋ยวพูดได้ง่ายก็คือ ถ้ามันรายได้ดีถ้ามันเงินดีแล้วก็ผมก็คงอยากพัฒนาต่อแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะจากกันไป ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคอยสนับสนุนผมตลอดมานะฮะ ผมอาจจะไม่ได้อัพคลิปบ่อย แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่รอคอยกันมานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่สมัครสมาชิก member ด้วยเนาะทั้งระดับ Fanboy แล้วก็ระดับ Epic Boy เริ่มจากคุณ Village Hope คุณ My Face is Thai คุณ Plot Gamer Plot หรือเปล่า ผมเรียกผิดก็อภัยด้วยนะ คุณไอฮูดคุณเซจิเลน คุณ The Pop Up KH คุณ The New On Go M 24 แล้วก็คุณวรทนนะครับ และระดับ Legendary Boy คุณดาร์ตเลมู คุณเซต้าสตูดิโอ คุณมาตินเจอาร์นิวเกต แล้วก็คุณโอเว่น6936 ขอบคุณทุกท่านมาก วันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย